อ๋อ อะไรครับเนี่ย
กินไง
โอ้ ขออุดหนุนเลยดีกว่า
ไม่ใช่
<laughs> นี่ครับพี่เขาอุตส่าห์นะโอ้โห
ใช่เพราะว่า
เดี๋ยวมาอีกแน่นอนเดี๋ยว มีออเดอร์ผมจะขอเบอร์พี่ไว้เลยดีกว่าใครสนใจ
เพราะว่าบางทีก็ไปสั่งแม่ค้าสั่งเป็น หลัง
เกษตรผสมผสานมาแล้ว ล้างบ่อหอยครับพี่น้องครับ ล้างบ่อหอยแล้วก็ลง หอยลงแล้วครับเด้อหอยเชอรี่ วิธีการ ล้างหอยแล้วก็เอาหอยลงนะครับนี่ครับ เวลาเอาลงนะครับอย่าเปิดน้ำแรงนะครับให้มีน้ำประมาณนึงก่อนนะครับ ให้มีน้ำประมาณนึงก่อน มิฉะนั้นแล้ว มันจะตายนะครับ นี่ครับอันนี้เป็น ไข่ด้วยนะครับนี่ครับมันกินไข่ตัวเองนะครับนี่ กินไข่ลูกตัวเองนะครับ น่าจะเป็นอาหารของหอยเลยแหละ นี่ครับกินไปแล้วครับนี่ ไข่ที่เอาหอยไว้กับ ไข่นะครับนี่ครับ เป็นอาหารอันโอชะเลยนะครับ นี่มาเบิ้งพี่น้องมาเบิ้งนี่ มีน้ำประมาณหนึ่งนะครับ นี่มีน้ำประมาณหนึ่ง ให้หอยมันได้ปรับตัวนะครับ เราก็จะเอาหอยลงไปเลย นี่เบิ้งมาเบิ้งพี่น้องเขาใครมาชมคลิปนี้แล้วขอให้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง ถูกรางวัลที่หนึ่งสาธุ นี่ครับไข่หอยเชอรี่ อาหารอันโอชะเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ดูมันกินครับ เกษตรผสมผสาน เป็นอาหารได้ นี่ครับหอยเชอรี่สีทอง อายุ2 เดือน เนี่ยดูมันกินครับนี่ มันกินไข่นะครับ ไข่อันนี้เราก็เก็บ ก่อนกำหนดนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับมัน เว้าหมดแล้วนะครับ ก็เป็นอาหาร ให้หอยไปเลย เกลือแร่ชั้นดี หอยไปเลย ค่อยๆปล่อยลงน้ำนะครับ มันซึมซับก่อนนะครับ นี่ครับ หอยเชอรี่สีทอง ให้มันเล่นน้ำก่อนนะครับ นี่ครับ อาหารหอยเม็ดปลาดุกเด้อครับเด้อ อาหารหอยเม็ดปลาดุก นี่ก็ใส่ลงไปเลย ประมาณนึงเลย อย่าใส่หลาย น้ำสิเน่าครับ เม็ดปลาดุกไม่พอ นี่ครับ ผักบุ้งจีนนะครับ ผักบุ้งจีนใส่ต้มมาม่า เอากะเด็ดครับ นี่ อาหารของแท้ อาหารหมัก นี่น้ำใสๆ มันก็สิออกไข่ให้เฮาแล้วครับเด้อ นี่ เกิดเป็นน้ำหยดเนาะพี่น้องเนาะ นี่เกิดเป็นน้ำหยด นี่แหละครับ เหลือล็อตสุดท้ายครับ ไว้ส่งลูกค้าเด้อ ผู้ใดต้องการก็ถ้าเอาครับ รอบหน้าพุ้นละบัดนี้ รักทุกท่าน คิดถึงทุกคน อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยตลอดไป สาธุ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ